สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์คัดสุดยอดมะขามหวานชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2568 ที่กองอำนวยการประกวดมะขามหวาน บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวัลลภ ทองบุตรดี เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวรายงานต่อนายกกชัย ฉายรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ประธานพิธีเปิดการประกวดมะขามหวาน ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ประจำปี 2568 มีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการ สื่อมวลชน และเกษตรกรเข้าร่วม สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดกิจกรรมการประกวดสุดยอดมะขามหวานในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ประจำปี 2568 ขึ้น เพื่อเป็นการเผยแพร่คุณภาพมะขามหวานของจังหวัด รวมทั้งเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรผู้ปลูกมะขามหวาน มีการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพให้มีความสม่ำเสมอ ได้มาตรฐานสินค้า ตรงกับความต้องการของตลาด ตลอดจนให้เกษตรกรตื่นตัวในการปฏิบัติดูแลสวนมะขามให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ และนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในสวน เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี การประกวดในครั้งนี้มีการประกวดมะขามหวานจำนวน 5 สายพันธุ์ ได้แก่ พันธุ์สีชมพู พันธุ์ขันตี พันธุ์สีทองหรือนายหยัด พันธุ์ประกายทองและพันธุ์อื่นๆ โดยผู้ชนะเลิศการประกวดแต่ละสายพันธุ์จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณ และเงินรางวัล 10,000 บาท ซึ่งในปี 2568 มีเกษตรกรส่งผลผลิตมะขามหวานเข้าร่วมการประกวดจำนวน 318 ตัวอย่าง แบ่งเป็นพันธุ์สีชมพู 82 ตัวอย่าง พันธุ์ขันตี 45 ตัวอย่าง พันธุ์สีทอง 48 ตัวอย่าง พันธุ์ประกายทอง 90 ตัวอย่าง และพันธุ์อื่นๆ อีก 53 ตัวอย่าง สำหรับในส่วนของรางวัลชนะเลิศที่จะได้รับถ้วยพระราชทาน คณะกรรมการจะนำมะขามหวานทั้ง 5 สายพันธุ์ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศมาประกวดอีกรอบหนึ่ง เป็นสุดยอดมะขามหวานเพชรบูรณ์ประจำปี เพื่อชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยจะเป็นการลงพื้นที่เก็บคะแนนในสวนของแต่ละสายพันธุ์ โดยจะต้องเป็นสวนที่มีการบริหารจัดการ สร้างองค์ความรู้ที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน สามารถพัฒนาเป็นเกษตรกรต้นแบบ เผยแพร่ขยายผลให้แก่สาธารณชนได้ และในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 จะเป็นการประกาศผลสุดยอดมะขามหวาน และมีพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มอบให้กับผู้ชนะเลิศสุดยอดมะขามหวานเพชรบูรณ์ประจำปี พร้อมเงินรางวัล 10,000 บาท บนเวทีกลางการจัดงานด้วย